นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยนะคุณ
ดิดูดิเธอจำได้ป่ะไอโอเธอจำได้ป่ะโอเว่นนะมันระเบิดทำให้รถ
ร้อนมากเลยอะ
I'm still alive.
บัสถูกทำลายดูดิดิดู
It hurts.
Oh my god
Why was I programmed to feel pain? I'm sorry for this. This is all my fault. You aren't safe out here.
เขาบอ กว่ามันเป็น
Take my arm to defend yourself.
ความผิดของเขาอะ
Ooh, e, ooh, e, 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 ooh, e, e.
ไม่ เราติดอยู่ที่นี่หรอมันดิ
Powering down.
ไม่โอ้ยหนูนะ
เอออะไรเนี่ย พวกเราติดอยู่ในนี้เหรอ
เฮ้ย UFO
อะไรอะ
พอได้แขนอ๋อกดซิมดิพอได้แขนหุ่นยนต์มา เนี่ย แขนของทัวร์ไกด์ดัมเด้
อ๋อ
กด left joystick เพื่อสปริง ไปหาทางออกจากที่นี่กันเถอะ นั่นไงทาง ไปไหนต่อนั่นไง กด control เพื่อ shift lock โอเคอันนี้เขาสอนอยู่ดูดิแขนของหุ่นยนต์เพื่อนเราเนอะใช่ไหมดิน่าสงสารไหม
จริง เอ้ย
เออ
ตัวอะไรอ่ะ
Boys, we got some fresh meat here.
เอเลี่ยน
Oh boy, I'm excited.
เออไม่มันได้สู้
เราทำยังไงดีอะ
สู้ต่อยมวยสู้
เฮ้ย
เออจัดการไปแล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยก็สนุกอยู่เหมือนกันเนี่ยเนาะชัมดีเที่ยวนี้ก็สนุกอยู่เหมือนกันเนาะใช่ไหม ดิต่อ
เฮ้ย
มินดี้
เธอช่วยเราด้วยสิฉันหนีอยู่คนเดียวเลย
อยู่ ในสวนสนุกผีนี่ก็สนุกดีเหมือนกันเนาะแชมเด้
จริง
แต่ว่าเราต้องหาทางกลับบ้านแล้วอะ
เราจะกลับบ้านยังไงอะ
ทางนี้ไง
เรา
หีบอะ นี่ไงได้ ของอะ อ๋อเดี๋ยวเราอ๋อไม่กดก่อนกดเดี๋ยวเราเอากางเกงเดี๋ยวเรา อ๋อใครได้อะกด C ดิเธอกด C ดิ ใครได้อะ อ๋อได้มาแล้วได้มาแล้ว นี่ไง เนี่ยดิดูเราได้ชุดเกราะมาแล้วเธอได้กางเกงวะ ได้อ๋อเขาให้เลือก
อ๋อได้แล้ว ต้องกด
อ๋อเธอได้กางเกงมันดิดูเราดิดิดูแล้ว อ๋อ นี่บักกี้เหรอดูเราดิมันได้เรากางเกงอยู่ไหนอะกดไปตรงไหนอะ
นี่ไง นี่ไง
อ๋อ equip แบบนี้
กด equip สิ
นี่ดูดิพลเทกันไปหรอไปอันไง
นี่
ที่วาร์ปกลับบ้านไปเบ้า
Whoa! You scared me. I thought you were one of those raiders. They've been trying to rob me ever since I got here. I saw your ship crash land here a bit ago. You and I are in the same boat, both stuck here. I've been building this time machine to get us out of here, and all I need is
Time machine เหรอ
one more multiverse traveling fragment. Usually those tour buses have them, but yours broke.
ของฉันมันพังเหรอ
แล้วมา
อันใหม่มันมาเนี่ย
Time machine ไง Time machine อ่ะดิ
Bingo! That could be our chance of getting out of here. Go check if that bus has a multiverse traveling fragment you can take.
Time machine เหรอ อ๋อ เราต้องไปที่ยานอวกาศที่พังอ่ะดิแล้วก็เอา multiverse fragment เพื่อที่จะสร้างมิติกลับบ้านอ่ะ เข้าใจไหมเด้
อ๋อ
เออ อันนี้ไง อ๋อ กันตรงนั้น ตรงนี้มีอะไรอ่ะ ดูดิ
ใช่เอง
เฮ้ยนะมันตัว อะไร
เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะนี่ อ๋อ นี่ไง multiverse frag อ๋อ ที่ฮิลอ๋อ เราไม่โดนที่ฮิวนี่ไงเงินเอ้ย เราได้หีบ
เฮ้ยหนู เนี่ย
I bet you wish you had all these tickets.
นี่เอ้ย เราได้ life orb อะนี่ไง
เหมือนกัน Life All อ๋อ นี่คือพลังเรา
อ๋อ อ๋อ อันนี้นี่ง่ายๆ คือตอนนี้เราต้องหาพวก multiverse fragment เพื่อที่จะซ่อมเพื่อที่จะสร้างเครื่อง time machine อ่ะ เข้าใจไหมเด้ดูดิ
โอ้
เฮ้ยดูดิ นี่ toy soldier ของเล่นหุ่นของเล่นทหารนี่แปดแกวกแปดแกวกเออดูดิเรามันไม่ได้อ้า
ไปกัน
หยุดกินพวกขยะ เฮ้ย Mindy เราได้หัว
เฮ้ย นั่นมัน เฮ้ยน้องคุงดู
ไงนี่ข้างหลังเธออะข้างหลังเธอนี่
เฮ้ย
เรายังไม่พร้อมที่จะจัดการ pumpkin ตัวนั้นมาจัดการพวกนี้กัน เออดูดิเออตัวอะไร เฮ้ยเราใช้พลังของเราแล้ว
เอ้ย ดูดิ
นี่เราเป็นตัวอะไรอ่ะ อ้าว นี่น่ากลัว
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ดูซิ Life Orb มีอะไรบ้าง นี่อ๋อมันได้กด C ดิ ใช้ดิเธอใช้นั้นนี่ เออ heal อ่ะ กด Q ดิ กด C
เราคงไปด้านนี้กัน
หอมดมดิ มีร้านค้าอยู่ข้างหน้านี่ นี่
เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะ
นี่ร้านค้า
รีบไปเอา
Whatever you need, chances are I got.
อ๋อ สามารถอัปเกรดอาวุธได้ด้วยมันดิ เกรดอาวุธหรือว่าจะซื้อพวกเนี้ย ซื้อดิ
ฉันมีแค่ 34 เองนะ
เธอซื้อดินี่ซื้อดิเธอซื้อเลยกดเอาหน่อย กด purchase อ๋อเติมเอาหรือเปล่ากด purchase ดิ เออเติม
ไม่
เนี่ย
มันฉันมีอันนี้ไม่พอ
เธอจะ enchant อาวุธหรือว่าจะอัปเกรด
อัปเกรด ฉันอัปเดตเกรดไม่พอ
Cheerio, mate.
อัปเกรดไป กันดูดิดูดิ ดู นี่ดูบ้านสปอนจ์บ๊อบนี่ เราดูนี่คืออะไร สวัสดีเราพูดไม่ได้ เสียงเรานั้น เสียงโค้ดของเรานั้นถูกทำลาย เมื่อเราตกลงมาที่นี่ เรานั้นพูดอะไรไม่ได้ แต่ว่าฟังเพลงของเราได้นะแบนโจ เธอสามารถนั่งแล้วก็ฟังเสียงของเรานะ แล้วเหมือนว่าเสียงของเขาพังอะมันเด้ นี่ไง ดูสิดูสิ นี่ที่หิวพวกนี้ดีมากก็ดูดิบ้านสปอนจ์บ๊อบป่ะมันดีปะ enchant อาวุธได้ปะดูดิ อ๋อ 225เลยเหรอ
Whatever you need, chances are I got.
ไม่พอ
เราต้องเก็บให้มันเยอะกว่า นี้ทุกคน
Cheerio, mate.
นั่นมันนกนี่
อุ้ยไม่อ๋อ
ไม่ได้เก็บอันนี้ด้วยเก็บอันนี้ที่ฮิว
ฆ่ากัน เฮ้ยมันตัวยักษ์นะเนี่ย
ตัวใหญ่ขึ้นอ่ะ โอเคไปกันเถอะดูดินะมัน candy corn เนาะ
เอ้ยนะคุง พี่นะคุง
เธอได้เหมือนเราแล้วว่าไปเลยเธอแน่
ไป
นี่ไงที่รถบัสพังนี่ไง essence เปิดหีบก่อนเฮ้ยได้พีโก้เพก้าอาวุธใหม่อ่ะ
เหมือนกัน
เดี๋ยวนะเท่ากับเราเปลืองเงินอัปเกรดอาวุธไปเหรอ
จริงด้วยเรา
เอาเธอได้เหรอ เออเธอได้ขอดูอาวุธ damage หน่อย ขอดู damage หน่อย อ๋ออันนี้กาก อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าแขนหุ่นยนต์ดีกว่าไปเถอะได้ปะ นี่ไหนนี่ไง healing orb ให้ไปไหนต่อ
อ๋อหรือว่าเราต้องสำรวจเอ้ยอะไรอ่ะ เราไม่เห็นนะเนี่ย มันเป็นรูปปั้น
เธอถ่ายรูปดีไหนๆพวกเรามาที่นี่เธอจ่ายเงิน1
ของ
บาทเพื่อมาเที่ยวเนาะถ่ายรูปเดี๋ยวนี้ไม่มาถึงเธออยู่ข้างๆมันเดี๋ยวเราถ่ายรูปเธอ ถ่ายรูปเราบ้าง โอเคดูภาพสิ สวยดีวะ โอเคบ้านเถอะ นี่ไงนี่อะไรอ่ะ
อะไร เฮ้ย เข้าไปข้างในสิน่าจะเป็นฐานเนอะ จริงด้วยอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
แล้วโอ๊ย
มีหน้าที่อัปเกรดอาวุธมา ง่ายมากเลย
ไปกันต่อกันนะคุณ
ต้องหาพวก fragment ซะแบนเถอะ จัดการแล้วมันแน่
วิ่งไปตรงนั้นดิ
นั่นไง นั่นไง fragment อะ นายต้องให้พวกเราไปนะเฮ้ย
มันไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อ นั่นไงตรงนั้น ว่าพวกเราต้องจัดการราชาของเขาเราหยุดจะไปแล้ว
เฮ้ย
I smell a stinky human. How dare you
บอกว่าพวกเรา
step foot into my kingdom?
เขาบอกว่าเรา stinky human อะ
You think this is funny?
พวก เราไม่ได้อยากจะเข้ามาในเมืองของนายนะ
I am Scraggly,
แต่
the firstborn,
พวกเราแค่ต้องการ fragment นะ
and I will not tolerate foul behavior.
คนนี้น่าจะเป็นหัวหน้าของสัตว์ประหลาดเฮ้ยนี่ไง Strangle
เฮ้ย เฮ้ย มันทำ damage โคตรแรงเลยอ่ะ
Strangoli the firstborn Strangoli จัดการ Strangoli กันมันดิ
ช่วยเราด้วยขอร้อง
ทำ damage หน่อยดี
เอ้ย
จัดการเขาแล้ว ถ้านายจะสู้แบบนี้เขาก็จะสู้กลับ โอเคปะ
ไปกันปะ
อ๋อโอเคก็คือหลังจากที่เราจัดการหัวหน้าของเขาตอนนี้เขาเคารพพวกเราแล้วมันเด้ ตอนนี้ นั่นแค่ fragment อะเอ้ยมันเกียงเข้าไป
คนเกี้ยเข้าไปดูเหมือนว่าเราต้อง
น้อยนะนาย นั่นมันอาวุธนี่ เราได้หัวหุ่นยนต์มา
เหมือนกัน แล้วคงมา แต่เรา อันนี้ง่ายกว่าอีกเนาะนะคุณ
โอเคเอา fragment กลับไปหากบนักวิทยาศาสตร์เธอได้หมวกมาปะ
อันนี้ดีกว่า
อันนี้ หมวกของ หุ่นยนต์ อย่าลืมนะกลับไปอัปเกรดชุดเกราะกันป้ามันเด้ อัปเกรดเราคิดว่าควรอัปเกรดหัวหุ่นยนต์เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ชุดเกราะใหม่อยู่แล้วเนาะชันเด้ กันเถอะ แล้วเก็บ enchant นี่เราอัปเกรดดีกว่า เพราะว่าเราต้องการ defense ทั้งหมดเพราะว่าศัตรูพวกนี้ทำ damage เยอะเนาะ
รอเราด้วยดิ
ชันเด นึกดูดิไอไมโครเวฟตัวนั้นไม่น่าระเบิดเลยเนาะเพราะติดอยู่ที่จักรวาลอะไรไม่รู้เนาะ
เราอุตส่าห์เสียเงิน1 บาทเพื่อมาที่
เอ้ยดูดิ illusion อะดูดิ
อะไรอ่ะ
เขามาจากมิติหนึ่งอะดูข้างหลังดิเห็นว่าข้างหลังเขา
รู้ฉันเห็นตั้งนานแล้ว
โอเคอัปเกรดอ๋ออัปเกรดได้แค่อาวุธอะ ไปกันเถอะเธออัปเกรดอาวุธดิ
Whatever you need, chances are I got.
เออ ไปกันเถอะ
Cheerio, mate.
แขนหุ่นยนต์ของทัวร์ไกด์
เรามีอยู่43อันเนี้ย เราจะกลับไปยังไงเนี่ย
กลับไปหากบนักวิทยาศาสตร์คนนั้นนะเขาอยู่ไหนอะไงทางเนี้ยมันดิทางเนี้ยกลับมาเอ้ยหีบนี่ มาตรงนี้มันดิมาตรง
เฮ้ย เนี่ยมันตัวอะไรเนี่ย
มันดีเพราะต้องระวังมิตินี้ไม่ใช่มิติธรรมดา
ตกใจหมดเลย ฉันรู้น่ะ
นี่ไง พ่อไปไหนอ่ะ
Alright, let's hope this works.
โอเคขอให้ ทำงานเถอะ
Get inside the machine.
เข้าไปแล้วผมยังมันดี ผมยังกบไม่มาด้วยเหรอ
โอ้ โอ้แสบตาชะมัดเลยอะ
เออ
พวกเราอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ้ย
ไม่อยากจะกระโดดลงไปมากเลย เราอยากจะรู้อะไรอยู่ข้างใต้
เรากระโดดลงไปไหม
Well, well, well. You aren't supposed to be here.
กระโดดลงไปไม่ได้มีบาเรีย
เฮ้ยเฮ้ย
That's much better.
เฮ้ย
How delightful it is to see a human. Conversing with a frog gets rather tiresome.
ถ่ายรูปเราดิ
I am Victor. I've been observing you for quite some time, meticulously following your every step.
ดูเหมือนว่าคนนี้ไม่อยากให้เราออกจากที่นี่อัมดี้ เราต้องสู้กับเขาแล้วแหละ
Behold, the continuum of time, your personal timeline. You were progressing smoothly until that explosion fractured your path. Remarkably, your time machine did achieve something. I would refer to you as an anomaly. One that simply refuses to succumb to morality.
อันนี้ ถอยหลัง
This particular trait could be advantageous. Assist me, and I will facilitate your return to your original reality.
จะถ่ายรูป ได้แล้วเดี๋ยวเขาก็ฆ่าเธอหรอก มาเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูป เฮ้ย
Within each of these realms
มันคืออะไรอ่ะ
lies an artifact that governs a fundamental aspect of
เนี่ย
โอ้
reality. Retrieve them and bring them to me.
อ๋อเพราะต้องเก็บพวกนี้
Should you succeed in acquiring all four,
เพราะถึงจะออกจากที่นี่ได้มันดิ
I shall grant you a passage home.
จริงเหรอ
เออเพราะถึงจะกลับได้
เพราะว่าพวกเราก็ทำหลายอย่างมาแล้วนะ
Do we have a deal?
แล้วพวกเราก็
ไม่ใช่ตอนจบเขาทรยศพวกเรานะ
It's not as if you have any choice.
รับเปล่า
Excellent. Just remember, time is merely a spectral illusion, an eerie construct with no true substance. <laughs>
เขาหัวเราะแปลกๆนะอ้อ เจ็บตาอีกแล้ว
ดูเหมือนว่าเราต้องเก็บพรุ่งนี้นะเนี่ย เริ่มมืดแล้ว Universe Retro พอมาที่จักรวาล Retro นี่เพื่อที่จะเก็บพวกวงกลมพลังอะ
โอ้